ค่ะวันนี้เราจะมาทำกะเพราไก่นะคะ ขั้นตอนแรกต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ เช่นไก่ แล้วก็เครื่องปรุง แล้วก็ผัก แล้วก็พริกกระเทียมค่ะ ค่ะเราก็เริ่มเด็ดใบกะเพรานะคะ เด็ดเอาแต่ใบค่ะ หลังจากนั้นเรานำพริกมาหั่นเป็นเฉียงๆนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วเราก็จะได้พริกแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำพริกกระเทียมมาตำให้ละเอียดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ เรามาเริ่มทำผัดกะเพรากันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำให้ละเอียดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็มาผัด แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้มาผัด ค่ะ เราผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ค่ะ เราก็เติมน้ำเปล่านะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ใส่น้ำตาล แล้วก็รสดีนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราใส่ใบกะเพราที่เราเด็ดไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วก็เสร็จที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะ และเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กะเพราไก่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ